จะเอาอะไรก็พูดมา
มาชี้ทางสว่างให้มึงไง มึงจะได้ทิ้งแผนปัญญาอ่อนของมึงไปซะ แล้วก็มาใช้แผนของกู ไม่สบายไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ไปอยู่บนเตียงล่ะ
ให้นอนติดเตียงทั้งวันทั้งคืนเป็นง่อย สู้ออกกำลังกายให้แข็งแรงและรีบกลับไปอ่อยผู้ชายยังดีกว่าอีก
เด็กน้อยเอ้ย
อย่างน้อยก็ยังสวยเด้งกว่าอีป้าแก่ที่ชอบโชว์เหนือคนอื่นก็แล้วกัน
ฮึ นี่มึงนึกว่าแผนเจ็บตัวแทนของมึงอะจะทำให้ผู้ชายเขารักเขาหลงมึงเหรอ ถ้าเขาจะรักอะนะมึงไม่ต้องทำอะไรเขาก็รักไม่ต้องนอนเป็นปลาร้าตากแห้งอย่างนี้หรอก
ถ้าจะมาพูดจาทิ่มแทงกันแบบนี้แล้วก็กลับไปเลยแบบ คนยิ่งเจ็บอยู่ด้วยต้องการกำลังใจไม่ใช่คนมาจิกเช้าจิกเย็นเป็นแม่ไก่แบบนี้
อืมก็เป็นห่วงนี่แหละก็เลยมาเยี่ยม
โอ้ยน้าปล่อยเลยอ๋อ น้ามาหาแก้วต้องการอะไรกันแน่ แค่น้าอ้าปากพูดมาแก้วก็เห็นตั้งแต่ลิ้นไก่ไปถึงแกนสมองซ้ายขวาของน้าละ จะเอาอะไรก็พูดมา
มาชี้ทางสว่างให้มึงไง มึงจะได้ทิ้งแผนปัญญาอ่อนของมึงไปซะ แล้วก็มาใช้แผนของกู
สารแหน่ ไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย
ฮัลโหลคุณพาเหรอคะคือฉันมาเยี่ยมแก้วนะคะแต่ว่าแก้วหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะนี่ก็พยายามโทรหานะคะแต่ว่าปิดเครื่องพยาบาลเขาก็ดูกล้องวงจรปิดให้อยู่ฉันห่วงนะคะกลัวว่าแก้วจะเป็นอะไรไปก็รีบโทรบอกคุณพานะคะ
ค่ะ ฉันจะรีบไปค่ะ
พี่พาพี่พาอย่ามานะพี่พาพี่พา
เขาตัดสายทิ้งไปแล้วอย่า เพราะมึงใจอ่อนอย่างนี้ไงเมื่อไหร่กูจะได้สมบัติของกูสักที
พี่อิดกำลังหวั่นไหวกับแก้วแล้วอีกนิดเดียวแก้วก็จะได้เศรษฐีเป็นผัวรอหน่อยไม่ได้หรือไง
โอ้ยคนข้างลูกข้างเมียอย่างมันน่ะเหรอจะเอามึงทำเมียฮะ อย่างมากมึงก็เป็นได้แค่เมียน้อย สุดท้ายมึงก็แพ้พี่สาวมึงอยู่ดี
อย่ามาบอกว่าแก้วแพ้มันนะแก้วไม่แพ้
มึงจะไม่แพ้ได้ยังไงล่ะ มึงต้องกินน้ำใต้ศอกพี่มึงไปตลอดชีวิตเลยนะ
หยุดพูดนะแก้วไม่อยากฟังแก้วไม่อยากได้ยิน
มันไม่ทะเบียนสมรสแต่มึงไม่มี พอคุณอิดเขาเบื่อมึงเขาก็จะเฉดหัวส่งมึง นางพิมพามันก็จะเป็นเมียยืนหนึ่งอยู่คนเดียวแล้วจะไม่เรียกว่าแพ้ได้ไงวะ
เงียบแก้วบอกให้เงียบไงแก้วไม่แพ้แก้วไม่
ฟังกูนี่
พ่อจ๋า แม่ของหนู อยู่ไหน แม่ยังอยู่ใช่ไหม ทำไมบอกเคยพ่อนา
ลูกเอ๋ยพ่อกำลังพาเจ้าตามหา
หนูอยาก